สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการมหาธรรมตอนที่ สิบหก ครับ วันนี้รายการเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรเดโชพล เหมนาไลยนะครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำโครงการปริญญาโทสาขาวิชาพุทธศาสนศึกษาของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ก็คำถามวันนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาเพื่อสังคม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Engaged Buddhism นะครับ ซึ่งอาจารย์เดโชพลเป็นผู้ศึกษาวิจัยเรื่องนี้อย่างเชี่ยวชาญครับ เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันครับว่า พุทธศาสนาเพื่อสังคมหรือ Engaged Buddhism คืออะไร ขอเรียนเชิญอาจารย์ช่วยกรุณาให้ความรู้ครับ
ครับก็ประเด็นที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ Engaged Buddhism หรือที่แปลเป็นไทยว่า พุทธศาสนาเพื่อสังคมเนี่ยนะครับก็อาจจะอยากแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ก็เป็นแนวคิดเชิงทฤษฎีนะครับแล้วก็แนวคิดเชิงปฏิบัติ ส่วนทฤษฎีเนี่ยผมพบว่าคำสอนที่ Engaged Buddhism เนี่ยเน้นหนักเนี่ยนะครับ เช่นเรื่องทุกข์นะครับเรื่องการ พึ่งพิงอิงอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยมันก็มีรากเหง้ามาจากพุทธเถรวาทของเราเนี่ยนะครับอย่างเช่นทุกข์ Engaged Buddhism เนี่ยเขามีวิธีการอ่านตัวบทนะครับหรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ย สามอย่างนะครับที่มันทำให้มันกลายเป็นพุทธเพื่อสังคมขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คืออย่างแรกก็คือใช้วิธีว่า เน้นไปตัวคำสอนที่มันมีเกี่ยวกับสังคมโดยตรงนะครับอย่างปฏิจจสมุปบาทเนี่ยซึ่ง เถรวาททั่วไปเนี่ยเรามักจะเน้นในเชิงปัจเจกใช่ไหมครับแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกมันก็จะมีในเชิงสังคมด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ วิธีการที่สองนะครับก็ใช้วิธีการตีความโดยใช้แนวคิดทางปรัชญาสังคมของตะวันตกนะครับเช่นสิทธิมนุษยชนเช่นความรุนแรงเงี้ยเป็นต้นเอามาเอามาตีความนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้ที่สำคัญก็คือ ตีความโดยเน้นมิติทางสังคมนะครับเช่นอ่านพระสูตรเดียวกันเนี่ย จากเถรวาทธรรมดาเราอาจจะดูว่ามันเป็นเชิงปัจเจกแต่ว่าพุทธเพื่อสังคมเนี่ยจะต้องมองให้มันลึกลงไปถึงในเชิงโครงสร้างนะครับเป็นยกตัวอย่างอย่างเช่นพระสูตรที่ ที่อาจจะคุ้นเคยกันนะครับอย่างภูตทันตสูตรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเรื่องพราหมณ์เอาเอา เอาสัตว์มาบูชายัญอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็แล้วก็ไปปรึกษาพระพุทธเจ้าว่าการทำยันพิธีแบบนี้มันถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี้ยซึ่งถ้าเรามองในเชิงปัจเจกเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เหมือนพระองค์จะ มุ่งแก้ แก้ไข ศีลปตปรามาสหรือความยึดมั่นในศีลพจน์ของของพวกพราหมณ์ใช่ไหมครับว่าการทำยันวิธีแบบนี้มันมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยเราก็จะเห็นว่า พระสูตรเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาในเชิงมิติทางสังคมหรือเชิงโครงสร้างทางสังคมไปด้วยนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าได้พูดถึงว่าอดีตชาติเนี่ยพระองค์ทรงแนะนำให้เวลาถ้าทำเราทำยันพิธีในขณะที่บ้านเมืองเดือดร้อนอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างความทุกข์ยากให้กับคนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แนะนำว่าใช้วิธีแจกจ่ายพืชพันธุ์ให้ประกอบอาชีพสัมมาอาชีพอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการแก้ปัญหาในระดับเชิงโครงสร้างด้วย
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างเมื่อกี้เชิงทฤษฎีแล้วคราวนี้มาเชิงปฏิบัติเนี่ย ผมก็สรุปว่าจุดเด่นของพุทธเพื่อสังคมเนี่ย ในเชิงการปฏิบัติเนี่ยมันเรียกว่าปฏิบัติการเชิงสังคมนะครับหรือว่า social activist ซึ่งความหมายของ activist เนี่ยมันมันจะกว้างมันจะกว้างกว่าที่เราเข้าใจกันนะครับโดยส่วนส่วนใหญ่ที่เข้าใจกันนั่นอย่างเช่นการชุมนุมการประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันนั้นเป็นจริงๆแล้วมันแคบมาก
ครับ ครับ
การทำกิจกรรมทางการเมืองหรือว่าปฏิบัติการทางการเมืองเนี่ย มันสามารถทำได้กว้างกว่านั้น
ครับ
และความหมายที่ที่กว้างกว่านั้นก็คือหมายความว่ามันมีในเชิงที่ทางภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า transformational นะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อการเปลี่ยนแปลงภายในเงี้ยเช่นแม้แต่ขบวนการที่ทางมังสวิรัติเงี้ยเปลี่ยนให้คนเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคจากเนื้อสัตว์เป็นเป็นพืชอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติการทางสังคมได้ด้วยซ้ำใช่เป็น activist อย่างหนึ่งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการการเปลี่ยนแปลงภายในโดยเฉพาะทางศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มองมองได้ว่าเป็น
เป็น activist แบบหนึ่งอ๋อครับ
activist แบบหนึ่งอย่างนี้นี่เองนะครับ
คือประเด็นทางศาสนาอะไรก็ตามถ้าสมมติว่า มี impact กับสังคม
ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าเป็น activist ได้
ได้ครับในในความหมายในความหมายกว้างนะครับก็
โอเค ทีนี้ในเมืองไทยอาจารย์เรามี Engaged Buddhism หรือมีองค์กรอะไรที่ทำเป็นพุทธศาสนาเพื่อสังคมชัดเจนแล้วก็อย่างที่อาจารย์ศึกษามาฮะมีองค์กรอะไรที่อาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้บ้างครับ
ครับ ยกตัวอย่างใช่ไหมครับในในจุดเน้นของ Engaged Buddhism เนี่ย ทั่วไปเนี่ยทางปฏิบัติการเนี่ยมันต้องทำในเชิงเชิงเหมือนเป็นเชิงสถาบัน
ครับ
ครับเป็นเชิงกระบวนการอ่ะคือมันไม่ได้ทำแบบคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับเหมือนฉายเดี่ยวอะไรเงี้ย
การเคลื่อนไหวของคนคนเดียวไม่ได้
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นในในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราเห็น
ครับครับ
พระ พระเถรวาทหรือฆราวาสเนี่ยที่ที่มีแนวคิดเพื่อสังคมอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับในต่างประเทศนะครับเช่นอย่างของฉือจี้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็น
ครับ ครับ
ขบวนการที่ที่เคลื่อนไหว ทางพุทธเนี่ยที่ใหญ่พอสมควรของของไต้หวันอะไรเงี้ยหรือท่านติตันฮันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งโอเคภาพของท่านอาจจะเป็นคนเดียวแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยท่านเหมือนมี
ครับ ครับ
มีกลุ่มของท่านอยู่จะเป็นลักษณะในเชิงสถาบันมากกว่าครับมันมีตัวระบบอะไรเงี้ย
มีการสร้างระบบ ครับ
ซึ่งผมมองว่าของเราเนี่ยยังขาดในระดับตัวบุคคลไม่มีอย่างเช่นท่านพระอาจารย์ลงกฎอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับก็ก็ให้ภาพที่ชัดเจนว่า มีการ engage เข้าไปสู่สังคมเพื่อสังคมอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ยังคิดว่าท่านขาดในมิติที่มันเป็นเป็นสถาบันนะนะครับเป็นกระบวนการที่มันมีเป็นกลุ่ม
เพื่อสังคม คือมีการช่วยผู้ป่วย
อันนี้เหมือนท่านท่านเป็นเป็นคนเดียวมากกว่าอะไรเงี้ย
ทีนี้เนี่ยมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่า แนวคิดพุทธศาสนาเพื่อสังคมเนี่ยมันจำเป็นกับโลกยุคใหม่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือว่าจำเป็นกับสังคมไทยอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับก็อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ที่ผมผมสรุปไว้ในงานวิจัยของผมนะครับว่าคือบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าถ้าถ้าวิจัยออกมาแล้วบอกว่ามิติทางสังคมหรือว่าพุทธศาสนามีมิติทางสังคมเป็น Engaged Buddhism อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเรียนรู้เรื่องนี้ไปทำไม
ครับ
ครับ คำตอบของผมก็คือว่า คือคนที่เข้าใจพุทธศาสนาดีเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
แต่ว่าคนที่ยังขาดความเข้าใจเนี่ยเขาก็ คือพูดง่ายๆก็แบ่งแยกตัวเองออกจากสังคมอ่ะบางคนก็บอกว่าอย่างเช่นไปนั่งสมาธิอยู่ในวัดแล้วก็สังคมมันก็จะดีขึ้นอ่ะซึ่งจากการวิจัยของผมเนี่ยเรื่องนี้มันมันน่าจะไม่ใช่ความจริงอ่ะคำตอบก็คือว่าสำหรับบางคนนะครับที่ยังขาดความเข้าใจเนี่ยผมคิดว่าพุทธศาสนาเพื่อสังคมเนี่ยจะชี้ให้เห็นตรงเนี้ยนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องมี มีการเข้าไปสู่สังคมไปช่วยเหลือนะครับอันนี้มันเป็นเหมือนสภาพบังคับเลยด้วยซ้ำไป เหมือนกับว่าคนที่ปฏิบัติธรรมมีมี มีภูมิธรรมอ่ะคล้ายๆมีภูมิธรรมถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันจะมีความกรุณาขึ้นมาเองมันอันนี้มันเป็นเหมือนกับสภาวะตามธรรมชาติเลย
ถึงจุดหนึ่งแล้ว ก็ควรจะต้องไปช่วยสังคม ครับ สุดท้ายอาจารย์มีอะไรอยากฝากไหมครับว่าเพราะว่าแนวคิดนี้อาจจะเป็นแนวคิดค่อนข้างใหม่ในสังคมไทย
ครับ
นะอาจจะคล้ายๆกับว่าในสังคมไทยอาจจะมีคนทำอย่างที่อาจารย์ว่าแต่มันอาจจะยังไม่เป็นระบบหรือมันจะจริงๆแล้วสังคมไทยเราก็ทำกันไปแบบนี้ได้ไหมจำเป็นต้องมีเป็นระบบ
ครับ
แบบ Engaged Buddhism เลยหรือเปล่าหรือว่าทุกวันนี้เราก็ทำกันอยู่แล้วหรือยังไงดีครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์อยากจะฝากอะไรให้กับคนไทยชาวพุทธทั้งหลายครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่าคุณูปการของ Engaged Buddhism เนี่ยมันอยู่ที่การชี้ให้เราเห็นความสำคัญของมิติทางสังคมนะครับ ในงานวิจัยของผมเนี่ยผมใช้ภาพภาพหนึ่งที่มันมันสามารถสะท้อน สะท้อนไอเดียที่ผมผมต้องการเสนอเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นภาพผันกลับเป็ดกระต่ายอ่าถ้าเราดูด้วยมุมมองที่ต่างกันเนี่ยเราก็จะเห็น ในมุมมองหนึ่งเราจะเห็นเป็ดอีกมุมมองหนึ่งเราจะเห็นกระต่ายนะครับแต่จริงๆแล้วภาพเนี้ยมันก็คือภาพเดียวกันมันเหมือนกับเวลาเรามองพุทธศาสนาเนี่ยจากเดิมที่เรามองปัจเจกอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนเปรียบเทียบกับเรามองเห็นเพียงแต่เป็ด
ครับ ครับ
นะครับแต่เรามองไม่เห็นกระต่าย
ครับ
แต่พุทธศาสนาเพื่อสังคมเนี่ยทำให้เรามองเห็นกระต่ายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่าจริงๆแล้วเราก็มองพุทธศาสนาเหมือนกันนี่แหละแต่เพียงแต่มิติปัจเจกกับมิติทางสังคมเนี่ยจริงๆแล้วมันแยกออกจากกันไม่ได้มันมันซ้อนกันอยู่ในนั้นนั่นเองแต่เพียงเราเปลี่ยนมุมมองแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งคู่ถ้าในกรณีสังคมไทยเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเป็นตัวแนวคิดอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันพอเห็นใช่ไหมครับแต่ว่าในตัวตัวกระบวนการเนี่ยผมว่ามันยังขาดไป
ครับ
เหมือนกับว่ามันจะดีเพียงระยะหนึ่งครับอาจารย์อย่างเช่นอย่างพระอาจารย์ลงกฎอย่างเงี้ยที่ยกตัวอย่างเนี่ย ผมยังคิดว่าถ้าสมมุติว่าท่านท่านไม่ได้ทำด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีกระบวนการแบบนี้ต่อไปได้อย่างไรอย่างเงี้ยความยั่งยืนครับมันมันเหมือนมันจะไม่ยั่งยืนนะครับ
อ๋อก็คือมันไม่ยั่งยืน ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการแบ่งบทบาทหน้าที่นะครับอย่างเช่นพระสงฆ์เนี้ย ถามว่าบทบาทในการเข้าเข้าไปช่วยเหลือสังคมหรือว่ามีบทบาทในเชิงสังคมการเมืองอะไรเงี้ย ผมว่าเราควรจะต้องพิจารณาถึงขอบเขตความเหมาะสมนะครับ ซึ่งอาจจะได้พิจารณาได้สอง สองแง่ก็คือหนึ่งในแง่วินัยนะครับพระก็ต้อง
ครับ
ถือคำนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
สองก็เรื่องการยอมรับทางสังคมอย่างนี้เป็นต้นอย่างการที่พระมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี้ย
ครับ
ผมคิดว่าพระก็ต้องต้องพิจารณาด้วยว่าการการมีบทบาทของท่านเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรบ้าง
ครับ
ผลบวกผลลบ
ครับ
บางครั้งมันมันอาจจะได้แต่มันได้ไม่เท่าเสียอาจารย์
ครับ
ส่วนในในฐานะฆราวาสหรือว่าประชาชนชาวพุทธพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือหนึ่งเราควรจะต้องมีการศึกษาพุทธศาสนาให้ ให้ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ความรู้ความเข้าใจตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวบอกเราเองว่าเราเราควรจะมีบทบาทกับเรื่องไหนอย่างไรได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าสองส่วนนะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากสนใจอ่านงานวิจัยอาจารย์จะไม่ทราบงานวิจัยอาจารย์ชื่ออะไรครับจะได้
อ๋อ อ่าชื่อเต็มๆนะบทวิพากษ์พระพุทธศาสนาเพื่อสังคมจากมุมมองของพระพุทธศาสนาเถรวาท
มีตีพิมพ์แล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ อ่าอย่างครับอาจารย์มันเป็นเป็นวิทยานิพนธ์เฉยๆครับครับ
กำลังทำอยู่ อ๋อครับผม งั้นก็ขอบพระคุณอาจารย์เดโชพลมากนะครับสำหรับคำตอบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Engaged Buddhism หรือพุทธศาสนาเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการมหาธรรมก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ